โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ จะมีส่วนลดให้ถึง 170,000 บาท พร้อมกับตัวชุด wall box และฟรีค่าติดตั้งให้ที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับรุ่นแอร์มีอะไรพิเศษบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทคุงเกียรติวานนท์นะคะ วันนี้นัทก็อยู่กับเจ้าตัว EV5 สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Air ด้านหน้าของ EV5 นะคะ ไฟหน้าจะมาแบบ Tiger Face และ Daytime นะคะ ส่วนด้านหน้าจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถึง 6 จุด และด้านหลังอีก 6 จุดรวมแล้วมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 12 จุดในรุ่นนี้ รุ่น Air นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 64.1 กิโลวัตต์นะคะ วิ่งได้อยู่ที่ 490 กิโลในมาตรฐานของ NEDC สำหรับรุ่น Air จะมาพร้อมกับซุ้มล้อดำด้าน และแม็กลาย two-tone หน้ายางอยู่ที่ขอบ 18 รุ่น Air จะมีราวหลังคามาพร้อมกับหลังคาซันรูฟและม่านไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ด้านท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์ 6 จุด และไฟท้าย LED แบบเต็มบาน ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบอัตโนมัติ เปิดปิดง่ายใช้งานสะดวกสบายค่ะ มาพร้อมกับตัวสายชาร์จ Emergency Charge ให้นะคะ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่คาดยาวเห็นได้ชัด และก้านปัดน้ำฝนที่ซ่อนอยู่ด้านใน ภายในจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 6 ทิศทาง มาพร้อมกับเบาะนวดอัตโนมัติ ด้านคนขับ ส่วนเบาะที่นั่งก็จะเป็นแบบหนังกึ่งผ้า มีรูระบายความร้อนให้ หน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่าย ระบบแอร์สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้ พวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมกับมัลติฟังก์ชัน บนพวงมาลัย ด้านซ้ายควบคุมสำหรับปุ่มตัว Adaptive Cruise Control ส่วนด้านขวาจะเป็นโหมดของ Entertainment ทั้งหมด ใต้พวงมาลัยสามารถปรับระดับสูงต่ำและยืดหยุ่นได้ แล้วที่สำคัญจะมาพร้อมกับตัว Drive Mode ที่สามารถปรับเปลี่ยนในขณะเราขับรถได้ มาพร้อมกับตัว Power Outlet ไฟ 12 โวลต์และหัว Type C ชาร์จ Type C ได้ถึง 2 จุด ด้านล่างก็จะมีในส่วนของโหมด ตัวปิดเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวระบบเบรกออโต้โฮให้ เพิ่มขึ้นมาจะมีในส่วนของตัว Wireless Charger สามารถชาร์จโทรศัพท์ในรถได้ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสง เวลาเราขับรถในยามค่ำคืนจะช่วยลดแสงสะท้อนให้ มาพร้อมกับตัวม่านและไฟที่กระจกคู่หน้าสำหรับคุณผู้หญิงจะชอบตรงนี้มาก หลังคาสลูปตัวนี้ทำให้ตัวรถภายในดูโปร่งและโล่งขึ้นเวลาเรานั่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัด ภายในห้องโดยสารกว้างมากทั้ง legroom และ headroom เหลือเยอะทำให้เรานั่งได้สบายปลอดโปร่งพร้อมกับแอร์ด้านหลังแล้วที่สำคัญมีช่องเสียบ Type C ให้ถึง2จุดหลังเบาะ ด้านข้างมีที่พักแขนให้ พร้อมกับที่วางแก้วถึง2ตำแหน่ง ที่สำคัญรถคันนี้เหมาะสำหรับรถที่จะเป็นครอบครัวมากเนื่องจากว่าเราใส่ ISOFIX ให้ถึง2ตำแหน่งซ้ายขวาด้านล่างจะมีกล่องสำหรับเก็บของ ตัวนี้ไม่ใช่ตู้เย็นนะคะสำหรับตู้เย็นจะอยู่ในรุ่นตัว All Wheel Drive เท่านั้น สำหรับรุ่น EV5 นะคะเบาะสามารถพับง่ายมาก เวลาเราพับเบาะเรียบลงนะคะตัวนี้จะเป็นช่องเราจะมาพร้อมกับแผ่นแม่เหล็กตรงนี้เพื่อปิดรู ทำให้ลูกค้าสามารถปูที่นอนนอนดูดาวนอนแคมปิ้งได้เลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเรามีส่วนลดให้ลูกค้าถึง 170,000 บาทพร้อมชุด wall box และฟรีติดตั้งให้ที่บ้านหรือลูกค้าจะเลือกเป็น 0% นาน 6 ปี 72 งวดก็ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาที่เพจ KIA ติวานนท์หรือจะโทรหานัดก็ได้เบอร์โทร 0924266929 ค่ะแล้วพบกับนัดใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจโชว์รูม KIA ติวานนท์ด้วยนะคะ